สวัสดีค่ะชาว Bliss วันนี้เป็นชาววันพฤหัสนะคะ หรือธาตุดินนั่นเอง วันนี้มาดูกันว่า คนวันพฤหัสจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ วันนี้คนวันพฤหัสได้พระนางสุรัสวตี มาเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณค่ะ ท่านกำลังจะบอกกับคุณว่า การงานคุณจะเหนื่อยหนักมาก ต้องเจรจาติดต่อควบคุมงาน ลูกน้องมากมายคือทำหลายอย่างอ่ะ เหนื่อยนะ เพราะว่า แสดงว่าเป็นเหมือนเป็นผู้บริหารน่ะ มันก็เลยต้องทั้งวางแผน ควบคุมการงานแล้วก็ดูแลลูกน้องหลายๆคน นะคะ คุณน่ะจะประสบความสำเร็จในเรื่องการงานอย่างดีเยี่ยม แต่อาจจะมีบ้างนะ อะไรที่ไม่ได้ดั่งใจ มันต้องเจอถูกปะก็คือต้องเจอปัญหานั่นแหละ แต่คุณจะต้องคิดแก้ไข มีสติ สงบ มีสมาธิ ให้เยอะๆ คุณเก่งนะ คุณสามารถแก้ไขผ่านพ้นไปได้ การงานคุณจะเจริญก้าวหน้าอย่างมาก คุณจะแบบว่าหาทางป้องกัน แก้ไขปัญหาได้อย่างดี เนาะพี่คิดว่าคุณมีไหวพริบสติปัญญาที่ดี คุณเป็นคนที่แบบเก่งอะ่ะ งานจะพุ่งพัฒนาไกลเลยนะ มีชื่อเสียงกว้างไกลไปในต่างประเทศเลยนะ อันเนี้ยมันเหมือนแบบ มีชื่อเสียง เยอะอะ คือกว้างไกลอาจจะต่างประเทศหรือไปแบบไปไกลๆนะ มันเหมือนคุณเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ติดต่อทางด้านต่างประเทศอยู่แล้วด้วย คือเก่งดูแล้วนะ การงานจะดีขึ้นอย่างมากดีมาก มีความสุขมีความเจริญนะคะ แต่ไพ่ก็ออกมาเตือนว่า คุณจะลงมือทำอะไรเนี่ย ให้พิจารณาไตร่ตรองให้รอบคอบเสมอ ให้คิดไว้เยอะๆว่าทำแบบนี้ผลลัพธ์จะได้แบบนี้ ทำแบบนี้จะได้แบบนั้นอะไรประมาณนี้คือคิดเยอะๆจะได้ไม่เสียใจภายหลัง บางอย่างมันคิดแบบ ไม่ต้องรีบมากด้วยนะคือพยายามไต่ตองเยอะๆเลยอะเพราะไพ่คุณมีเรื่องนี้ที่จะต้องเตือนเรื่องเดียว แล้วแต่พี่ว่าคุณก็เก่งแหละแก้ไขปัญหาได้เก่งแต่ก็ ไม่อยากให้ประมาทเนาะ บางเรื่อง safety วางแผนขั้นตอนให้เยอะๆให้รัดกุม มันจะช่วยให้คุณ ไม่พลาด นะ อันนี้ที่เตือน อยากให้รอบคอบละกัน แล้วก็เรื่องสุขภาพเนี่ยอยากให้ระวังอันตรายจากการงาน อาจจะแบบว่าต้องออกไปเดินทาง หรือไปเจอความร้อนรังสีต่างๆที่มันมาจากงานนะคะ ระวังด้วย นั่งหน้าคอมนานๆ หรือมอง อะไรนานๆเนาะ ก็ให้ระมัดระวังนะคะ แล้วก็อย่าเครียดเยอะ พักผ่อนให้เยอะๆ ระวังเรื่องช่องท้องกระเพาะลำไส้ เพราะว่าอาจจะแบบว่า กินอะไรไม่ตรงเวลา แล้วพอเครียดเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของช่องท้องเนาะ แล้วเมื่อกี้ที่บอกสายตา เวลาอาจจะอ่านหนังสือดูคอม เยอะ ก็จะ ให้อยากให้พักอ่ะ แล้วก็มีเรื่องภูมิแพ้ด้วย เพราะตอนนี้อากาศมันไม่ค่อยดีเนาะ ทุกคนก็ระวังนิดนึง จ้า ส่วนไพ่นางฟ้ากำลังจะบอกว่า คุณคือนักสู้เลยอะ สู้จ้า สู้ สู้ตลอดเนาะ และคุณเป็นดั่งพลังแห่งความหวังความสำเร็จเลยแหละ ส่วนไพ่ดอกไม้คือดอกลิลลี่ อันเนี้ยคุณมีทั้งอำนาจและมีคุณธรรม โหดีงามเนาะ ส่วนโอ้โหและไพ่ Bliss ก็คือคุณได้รับพรได้รับความสุข ส่วนไพ่ศาสนาเนี่ยอยากให้คุณลดเรื่องของ โมหะ โทสะคือเรื่องของ ความโกรธ ความหลง ความโลภ ความฟุ้งซ่านต่างๆ ให้ลดลงเนาะ แล้วก็อันเนี้ยจะช่วยได้คือไปฟังธรรม จากพระอรหันต์ต่างๆ หลวงพ่อฤาษีลิงดำอย่างเงี้ย ที่มีลงใน YouTube เยอะแยะเลย ไปฟังท่านแล้วคุณจะแบบว่ามีสติมีสมาธิมีปัญญาเพิ่มขึ้นด้วยเนาะ ส่วนไพ่องค์พ่อกำลังจะบอกว่า decision คือ คุณน่ะเป็นคนที่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะๆ ดังนั้นพยายามตัดสินใจอะไรให้ดีอย่างที่บอกว่าไพ่เตือนว่าให้คุณไตร่ตรองพิจารณาให้รอบคอบ นะสำหรับชาวพฤหัสคุณน่ะเก่งอยู่แล้ว ดังนั้นคุณเก่งมีสติ แบบว่ามีสติปัญญาดีอยู่แล้วแต่ขอให้รอบคอบ พิจารณาให้ดีนะคะ พี่คิดว่าคนชาว วันพฤหัสจะประสบความสำเร็จ รุ่งโรจน์ในการงานการเงินแน่นอนค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณจ้ะ